เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง damage ของน้องจูจูชิง SP ระดับ 2 ดาวแดงว่าจะปราดเปรียวแค่ไหนสำหรับความสามารถสายปีกว่องไวที่เขาว่าโดดเด่นที่สุดในการตีดุณเวลานี้ไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้ก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับน้องแมวนะทางด้านตอนนี้ของจารได้2ดาวแดงหลังจากที่ทำคลิปลงไปให้นะครับก็2ดาวแดงเนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นฐานดีกว่าเรียกว่านี่คือ base พื้นฐานในการเอามาลองดูว่า damage มันจะดูดีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเป็น5ดาวแดง damage มันฉีกอยู่แล้วเพราะว่ามีแหวน8ดังนั้นจารจะให้ดูที่2ดาวแดงสำหรับบางคนที่ในการตัดสินใจในการเปิดนะครับเนื่องด้วยจาก ID จารเนี่ยไม่ได้มีเซียวอู SP นะครับดังนั้น น้องแมวเลยเป็นตัวที่ออกมาตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับแต่ว่าจารเคยรีวิวไว้แล้วเนาะว่าความสามารถของตัวน้องจูจูชิง SP เนี่ยเรียกง่ายๆว่าเหมือนร่าง SSR ร่างเดิมเลยครับ เหมือนร่างเดิมแต่แค่อัปเกรดอะนะครับเนี่ยเหมือนร่างจูจูชิงไม่ใช่ตัวนี้ใช่ป่ะใช่นี่ป่ะมันเป็น skin อีก เนี่ย
我会一直等着他，
向死而生
等到他不再
是我的取
เหมือนจูจูชิง
逃避的
胜之道。
ร่างเดิมครับแค่มันโตขึ้นและอัปเกรดขึ้นทักษะรูปแบบทั้ง
那一天。
1-4 เหมือนเดิมเลยไม่ได้มีการ ผิดแปลกเหมือนว่ามีการฉีกอะไรมากมายเอาจริงๆเนี่ยจารประทับใจในความสามารถจูจูชิงร่างเดิมนะเนี่ยร่างเนี้ยที่มีกายแท้มีกระดูกสัก 2-3 ชิ้นที่เป็นฟิวชั่น แล้วก็เขาเรียกว่า มีแหวน8เนี่ยเอาไปเล่น PVP ก็ดีตีกระดูกเล่นกิจกรรมอะไรก็ดีนะครับอะไรเงี้ยว่าเป็นตัวละครที่เราเนี่ยใช้ได้อย่างเขาเรียกว่า คุ้มค่านะครับในช่วงเวลาที่ยังไม่มีสายปีกดีๆมาในณปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ไทยมีเสี่ยวอูมาแล้วนะจูชิงก็อาจจะดู drop ลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าเสี่ยวอูเนี่ยมันก็อย่างว่า SP ของดีกว่าในตัวใหม่ๆมันก็ดีกว่านะครับ ดังนั้นจูชิงเนี่ยจะเล่นแหวนเป็น2ล้วนไปเลยนะครับเอาแบบง่ายๆนะก็ผสมสีฟ้าไปนะครับแล้วก็จริงๆในทีมจานยังปรับเปิดอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้แบบ ลงตัวหรืออะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราจะมาลองกันดูนะครับ line up ที่จานใช้นะครับก็จะมีน้องเซียวเซียวนะครับเซียนต้าหลิวเปิดแหวน9นะครับ เซียวเซียวแหวน8ต้าหลิวแหวน9นะครับอาอินแหวน8นะครับออสการ์แหวน8นะครับหลงหลงจานไม่ได้เปิดแหวน8เพราะว่าจานไม่มีหัวฟิวชั่นนะครับแล้วก็น้องแมว2ดาวแดงของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูเลยว่ามันจะ work แค่ไหนนะ damage ดูดีไหม ของการลอง test ครั้งนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ทีมที่ ไม่ตรงนะครับจะมีสัญลักษณ์ทีมที่จานยังเขาเรียกว่ายังปรับได้แบบไม่ตรงอะไรมากนะ
小瞧我，是你最大的错误。
เพราะว่ามันมีเรื่องของ status แหวน9ทำให้ ทีมมันรวนมากๆเลยอะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยจะเป็นการลอง test แบบเล่นๆ2ดาวแดงไปก่อน แล้วเดี๋ยวต่อรอต่อแบบ5ดาวแดงมีแหวน8อะไรเงี้ยเดี๋ยวจารย์จะปรับพวก ส่วนที่เหลือที่เป็นทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถที่เป็น status อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันจะมี status ของจารย์ที่มันไม่ตรงอยู่บ้างอะคือจริง ATK อะที่เป็นสัญลักษณ์ ATK ต้องอยู่กับหลงๆนะแต่ว่ามันอยู่กับเซนต้าอยู่เพราะว่าเซนต้าเดี๋ยวเปิดแหวน9แล้ว คือ damage มันเยอะมากครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า status ทีมมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ฉีกหน่อย
想瞧我，是你最大的错误。神光护体之下，
หลายคนอาจจะเห็นว่าทำไมหลงหลงจานไม่ยอมใช้ทักษะเป็นที่4ใส่สักทีนะครับ เหตุผลนั่นก็ง่ายๆครับ เนื่องจากจานไม่มีหัวฟิวชั่น ไม่มีหัวฟิวชั่นเลยจำเป็นต้อง จิ้มนะครับ จิ้มการแท้เซนต้าดิวไปก่อน แต่ damage ดูดีมากเลยนะ นี่ขนาดทีมสเปซสปะเนี่ย น้องแมวสมแล้วก็เป็น วิลาโลกันลูกรักของเรานะครับ ดู damage สิ
是你最大的九宝琉璃彩。
ให้พรตอนเวล60อันนี้รอบนี้อาจจะเป็นรอบ test ไปก่อน พอดีกดช้าไปนิดนึงในเรื่องของเซนต้าดิว แต่ก็ไม่เป็นไร พอได้อยู่ แล้วก็ในส่วนที่จานยังขาดตกเลยคือตัว จิตของออสการ์ SP นะครับ ที่เป็นแหวน8จานยังไม่มีจิตขั้น6มันก็เลยแบบ ไม่ออกไปโจมตีฟรีอ่ะ จริงๆ ถ้ามีจิตขั้น6มันออกไปตีฟรีด้วย
古树月光，生生不灭。
หน้ากากให้ครบทุกคนอย่างเนี้ย คือจานว่าร่าง SSR ไอ้ร่าง ที่เป็น SP อ่ะมันแปลกอย่างหนึ่งนะ คือถ้าเทียบกับร่างที่เป็น SSR มันจะใส่หน้ากากก่อนโจมตีเสมอใช่ไหมเวลามี skill หน้ากากมา แต่ว่าร่างเนี้ยมันจะไม่ใส่หน้ากากเราต้องคอยดูนะครับ
白银圣月。
มันจะไม่ค่อยใส่หน้ากากให้เราเองอ่ะ ต้องคอยเล่นเราต้องคอยเล่นเอาเองอ่ะ
永远不低头。
แต่มันก็โอเคนะ
古树月光，生生不灭。
แต่ว่าให้พรช้าเสียดาย ขนาดเปิดกายแท้อยู่ตลอดนะเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยหวั่นมันมากๆนะ skill ออกรัวๆครับแล้วดูแสงสีที่อยู่ฝั่งเราดิโอ้โห เขตขอบเขตซ้อนกันกี่ชั้นก็ไม่รู้นะนี่ขนาดน้องแมวจันยังไม่มีกายแท้วิญญาณยุทธเลยเนี่ย ยังไม่มีจิตขั้น9ด้วยนะยังไม่มีจิตแบบที่เปิดตู้เลยนะครับแหวนก็ไม่8 damage ที่ออกมานี่หุ้ยหน่วย7เลยอ่ะ คือดูดีมากถึงแม้ว่าจริงๆว่าตัว support มันก็มีส่งผลแต่ว่าการรีด damage สายปีกออกมาได้เยอะที่สายปีกจานไม่ค่อยได้ปั้นอะไรมากมายนะกระดูกเนี่ยจานใส่ชิ้นแบบ ผสมดาวด้วยอยู่เลยอ่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ตีกระดูกอุ้ย น้องแมวออกแบบ ต่อเนื่องจัดๆนะครับ โหโคตรดีอ่ะ ควร รัวๆอารมณ์คล้ายๆร่างเดิมแหละอุ้ยขั้น7ไปแล้วครับ เฮ้ยจริงๆจานชอบอ่ะเนี่ย ดูดิ แต่เสียงแมวควรเมียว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  <laughs> skill ก็ได้ขวนธรรมดาก็ดีนะครับจานใช้แหวน1ส้ม3ฟ้านะ ใครจะตามมาก็ได้ครับใครจะเป็น2ส้ม2ฟ้าหรือจะเป็นฟ้าล้วนหรืออะไรไงก็แล้วแต่ความชอบในส่วนของสีแหวนนะ ของจานเอาแบบเน้นข่วน แล้วก็ให้ลงหลงใส่แหวนกวางที่มันหันหน้ามาหาเราอ่ะ200,000 ปี เสริมการโจมตีปกตินะครับ
生生不灭，永远不服输，
เหมือนจานจะระเบิดไม่ทันปะ
永远不服输，永远不低头。
โอเคเอาก่อน โอ้หน่วย7เลยนะครับ so far so good มากๆแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้บันทึกเอาไว้ อีกสักหนึ่งเชื้อ ลองด่านน้ำแข็งสักหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าจะ work แค่ไหน แต่ status เราไม่ตรงนี่แหละก็เลยแบบความแรงอาจจะไม่ได้ดูแบบ เวอร์วังอลังการขนาดนั้น แต่ว่าไอ้มอนด่านนี้จานไม่แน่ใจว่ามันตายได้หรือเปล่าอ่ะ
无人能伤我分毫。
ใช้เกรดเพิ่มขึ้น1แต่ละเรามีออสการ์บวกกับ
是你最大的错误。
เซนต้าดิวนะครับยังไงเราก็มีเกรด เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนอยู่แล้ว
永远要掌握在自己的手中。天使的辉光吧。
คือเปลี่ยน skill ก่อน
灵猫成群，神光护体之下，
เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าจูจูชิงสามารถให้หน้ากากตัวเองได้ครับ เพิ่งสังเกตเลยเนี่ย มีออสการ์อยู่มีเซนต้าหลิวอยู่
最大的
ฟ้าผ่าก็
异彩。
คือไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับเราอะ ยังไงเกรดเราก็ พอใช้อยู่แล้วอะ
不低头。
生不灭。
แต่ติดแค่เรื่อง เวลาเก็บ เขาเรียกว่าเมตตาเทพของตัวลงโด่งช้าขนาดมีฟิวชั่น2ชิ้นนะแต่การขาดฟิวชั่นส่วนหัวในจันว่ามันส่งผลเยอะมากๆเลยนะ เซิร์ฟเวอร์ไทยที่เอาฟิวชั่น ในส่วนที่เป็นส่วนนี้ไว้อะ แต่ว่าดีดีมากๆเลยอะ
南宁圣域，魂技为快兵过一影，永远不服输，
ให้พรแบบเต็ม6แป๊บๆนะเปิดปุ๊บให้พรเต็ม6ได้เลยสำหรับลงโด่ง SP ที่มีหัวฟิวชั่นสบายขึ้นเยอะครับชีวิต
幽冥吸影，永远不服输，永远不低头。
อันนี้เหลือให้พรอีก2คนเอ้ยไม่ใช่ให้พรนี่เขาเรียกว่า ให้ที่เป็นตราหน้ากาก
顶着阵。
วัยรุ่นชวนตีแหมเรียบร้อย
古树玉光，生生不灭。顶着阵，灵猫成群。
น่าจะครบแล้วมั้งหน้ากาก ครบละครบทุกคนเฮ้ยขาดเซียวเซียว
消明空白。
เซียวเซียวยังไม่ได้รับหน้ากากคนเดียว
魂技
ขาดเซียวเซียวเหรอเซียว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 ไม่ได้เซียวเซียวกับอาอินยังไม่ได้
永远不低头。
ต้องให้หน้ากากทั้งหมด3รอบอะครั้งละ2ตัวครั้งละ2หน้ากากทั้งหมด3รอบก็ครบพอดี6หน้ากาก จริงๆ damage ดูน่าพอใจนะ
我必须是孤独的伙伴。
แต่ว่าเรื่องการ เวลาที่เล่นกับทีมที่เป็น แบบเนี้ยมัน ไม่มีแบบวน turn แล้วอ่ะมันไม่มีตัวดึงอ่ะ คือด้วยความที่ออสการ์จานยังไม่จิตขั้น6อย่างที่บอกไปนะครับมันต้องออสการ์จิตขั้น6อ่ะมัน จะมีแบบการพา skill ฟรีอ่ะ ถ้า skill ฟรีมันจะ ชีวิตมันจะง่ายขึ้น
顶着阵。
ตีป่าพวกป่าน้ำแข็งอะไรเงี้ยได้สักขั้น6ขั้น7อะไรเงี้ยจะ happy นะแฮปจัดละ นี่ขนาดแบบยังไม่ แบบฟูอะไรมากมายนะครับ ก็เผื่อว่าเป็นส่วนในการตัดสินใจ2ดาวแดงจันว่ามันก็ เริ่มกินได้แล้วล่ะเริ่มปรุงสุกได้ละ5ดาวแดงแบบติดขั้น6แหวน8ขวนยับยับมันๆอ่ะ ขวนครั้งละ5แต่ว่าใช้ skill ครั้งละ3ขึ้นหน่วย6ไปแล้ว ขวนรัวๆแต่เสียงขวนเนี่ยมันเหมือนแบบปืนจิ๋วๆของแบบ เกมแบบพวกเกมอวกาศจิ้ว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  อย่าให้ดูเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าหลักๆมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะใน combo ของน้องอ่ะ แค่แบบอารมณ์เหมือนร่าง SSR ที่ ใส่หน้ากากแล้วก็ตีตีตีอย่างเดียวอ่ะ
我必须是孤独的伙伴。
นี่คือ stack เราเต็มแล้วนะครับ60นะครับ180แต่ว่านี้เต็ม80นะไม่แน่ใจว่าเราขาดเงื่อนไขอะไรนะครับ
不破
แต่ stack เราเต็มแล้วเรียบร้อย
永远不服输，永远不低头。
จริงๆไอ้เราไม่ได้ใช้ skill ซ้ำในตอน ท้ายๆไปละ ตัวตีอย่างเดียว เสียดายว่าไม่ได้มีแหวนต้นไม้ไว้ระเบิด มันก็เลยแบบหลักๆยังไม่มีขาดอยู่ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ5วงหรือไงสักอย่างเนี่ยแหวนต้นไม้จานอ่ะ โอ้1,300หน่วย6จานแฮปเลยเนี่ย ก็ ไม่ขึ้นชื่อเราด้วยเหรอเนี่ย เราตีนอกโควต้าเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อจานกดอันนั้นไว้ กดผิดกดผิดกดผิด เราตีไปได้ 1,381 หน่วย 6 นะครับก็ไม่ได้มี damage หลักๆมาจากพวกแหวนพิเศษเลยนะครับพวกแหวนพิเศษไม่ได้เป็น damage หลักอะไรเลยก็จะมี กระจายกระจายบ้าง แต่ว่าด้วยความที่ระบบ combo ระเบิดพวก stack อะไรพวกนี้จานยังไม่ค่อย ชินอะไรกับมันมากหลักๆมันจะแบบใช้ skill ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม damage ไปเรื่อยๆ นะครับต้องรออีกสักไม่กี่วงอ่ะเดี๋ยวเรามีแหวนต้นไม้มันก็จะน่าเห็นภาพดีมากขึ้น มาดูแค่ damage ตัวจูชิงได้หน่วย6ดีมากแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เขาใช้อะไรกันอยู่แถวนี้มาดูก่อน อันนี้เขาใช้เป็นหน่วย7แต่โอ้โหดูทีมเขาซิลหลัวของจัดเต็มขนาดนั้น เราได้หน่วย6ก็ ดีแล้วนี่หน่วย6ขั้น2ถังซานซิลหลัว วันนี้ได้หน่วย5เอง ตีค้อนเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นค้อนด้านบน
车上我
เป็นไงบ้างครับสำหรับการมาลอง test น้องจูจูชิง SP นะครับ2ดาวแดงก็ขยี้ได้เหมือนกันนะโอ้โหไม่เลวร้ายเลยนะจริงๆ stack มันดูดีมากเลยนะครับถ้าพวก buff ในทีมของเราเนี่ยส่งเสริมให้กับน้องดีเนี่ย skill รัวๆตีรัวๆ skill อย่างแรงครับพอเก็บ stack ครบเนี่ยบอกเลยว่าเครื่องติดยิ่งเก็บเร็วเก็บแรงแบบเขาเรียกว่าใช้เวลาน้อยในการเก็บมากเท่าไหร่เนี่ยที่เหลือเป็นช่วงเวลาทำ damage โอ้โหไหลลื่นๆไหลปืดๆเลยแหละครับก็หวังทุกคนจะชอบกันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเก็บไว้ในดวงใจเป็นสายปีกที่จานเองก็เล็งไว้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยจานก็จะจัดเหมือนกันจัดหนักด้วยนะน้องจูจูชิง พอมาเล่นแบบนี้แล้วนึกถึงร่าง SSR เมื่อก่อนสมัยมาก่อนที่เคยเล่น และเหมือนการวิวัฒนาการให้เราเหมือนเติบโตขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่อง WineNight Gamer กันด้วยใคร แล้วก็ทางหน้าของช่องเรามีสมาชิกสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนนะครับสามารถกดสมาชิกสมัคร member ช่องเราได้นะมาเป็นครอบครัว WineNight Gamer นะครับสำนักเกลือของเรานะแต่ช่วงนี้นี่ เจ้าสำนักเกลืออย่างจานนี่ไปคารวะเจ้าแม่วาเหรียญมากเลยช่วงนี้ดวงดีมากเลย หลังๆมาเนี่ยสิ้นปีนี้เปิดอะไรก็ออก เปิดอะไรก็ปังไปหมดเลยนะครับก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus ไว้เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มีเดือดฝากเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ